สวัสดีครับ สวัสดี FC จ๋า สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะพามาชม Power Amp กองเอเล่อยู่เต็มบ้านเลย แท่นนั้นก็มือสองเสร็จแล้ว รอลูกค้ายังไม่มีใครเอานะครับ อันนี้ก็แพ็คเสร็จเรียบร้อยรอส่งนะครับ ส่วนแท่นนี้ก็งานเคลม งานเคลมขนส่งหัวควยนะครับ ขนส่งโยนมาเละตุ้มเป๊ะหมดเลย เดี๋ยวก็จะดัดหูให้ หม้อแปลงกระเด็นออกเลย เดี๋ยวหม้อแปลงยึดใหม่นะครับ อันนี้หม้อแปลงยึดใหม่แล้ว Entec นะครับ Entec อันนี้ก็เช็คอาการเบื้องต้นนะครับ มีสองแท่น แท่นนู้นด้วย แท่นนู้นยังไม่ได้แกะนะครับ อันนี้ก็เช็คอาการเบื้องต้นแล้ว เดี๋ยวรอ confirm ลูกค้านะครับ ส่วน Entec อีกแท่น แท่นนี้ก็ confirm ลูกค้าเรียบร้อย ลูกค้าบอกจะเปลี่ยนโมดูลใหม่นะครับ ตัวนี้ก็เป็นงานเคลมนะครับ รื้อไว้ แต่ยังไม่ได้ประกอบ เช็คเจอปัญหาแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ อันนี้ก็งานเมกะโปรเจกต์ 4 Channel 4 Channel โปรเจกต์ยังไม่ไปไหนอยู่ โปรเจกต์ข้ามปี อันนี้ก็แท่น Class AB มือสองนะครับ ตัวนี้ก็ขายนะครับ ตัวนี้ราคา 7,900 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ ตัวนี้ก็รื้อจะเปลี่ยนวิทยุนั่นแหละ แต่ยังไม่มีลูกค้าก็เลยยังไม่ทำ เอาไว้ก่อน ดองไว้ก่อน ก็มาข้างในอ่ะ มาข้างในก็มีแท่นที่รอประกอบนะครับ อันนี้ก็แท่น PFC 6000 รอประกอบ ตัวนี้เป็นหม้อแปลง ก็รอลูกค้า มีลูกค้าสั่งถึงจะทำนะครับ ตัวนี้ก็ PFC 6000 นะครับ PFC 6000 ตัวนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีลูกค้า ตัวนี้เสร็จแล้วยังไม่มีลูกค้า switching รอประกอบลงแท่นนะครับ Class D ก็รอ อันนี้ตู้ลำโพงชุดเครื่องเสียงเสร็จแล้วนะครับ รอส่งนะครับ อันนี้ก็เป็นสต็อกแท่น 1U สต็อกแท่น 1U อันนี้รอประกอบยังไม่ได้ลงอุปกรณ์ ตัวนี้เป็นสต็อกแท่น PFC 6000 นะครับ ตัวนี้เหลือ 10 แท่นนะครับ ตัวนี้ประกอบอุปกรณ์ไว้รอลงแท่นนะครับ รอประกอบเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็สต็อกไว้นะครับ สต็อกแน่นนะครับ รอปีใหม่นะครับ จะได้รวดเร็วถึงใจนะครับ ลูกค้าจะได้ไม่ต้องรอนานนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำ 1U ด้วย 1U ก็จะทำสต็อกเหมือนกันนะครับ เป็นรุ่น D 3002 นะครับ ตัว D 3002 จะขับ 18 ได้ข้างละ 2 ดอก มีป้องกันสายช็อตนะครับ ส่วน PFC 6000 ก็จะขับ 18 ได้ข้างละ 4 ดอก มีป้องกันสายช็อต แล้วก็มี PFC นะครับ แต่ว่าตัว D 3002 จะไม่มี PFC นะครับ จะเป็น switching รุ่น 3200 switching ก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ switching ตัวรุ่น D 3002 จะเป็นรุ่นนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็กระจัดกระจายเลยนะครับ ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ เดี๋ยวรีบเคลียร์งานให้นะครับ ลูกค้า ไปเรื่อยๆครับ โอเค จัดไปครับ